甘く苦いキャンディー。
สวัสดีค่ะทุกคนช่องแม็กซ์กับเธอบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นมาแบบเร่งด่วนเกิดขึ้นมาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวมากๆเพราะว่าทุกอย่างเกิดจากความแบบว่า first impression รักแรกพบรักแรกเห็นการเห็นครั้งแรกก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยอยากรู้เลยนี่คือวงอะไรเพราะว่าคลิปที่เราชั่นวันนี้คือวงน้องญี่ปุ่นจ้าจะบอกว่าเพิ่งเห็นสดๆร้อนๆเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาคือตอนเวลานั้นเป็นเวลาที่กำลังนั่งแบบว่านั่งทำงานอยู่หาเพลงฟังใช่ปะแล้วฉันก็คือแบบหาเพลงฟังไปฟังมาฟังมาฟังไปก็ไปเจอ recommend YouTube จ้าแนะนำเพลงให้ฉันก็คือเป็นภาพปกปกหนึ่งซึ่งภาพปกนั้นเป็นภาพปกแบบนี้เธอเป็นแบบว่าเวอร์ชัน teaser แล้วก็อุ๊ยทำไมปกมันมีความแบบตะมุตะมิน่ารักจังเลยพอกดดู teaser คลิปนั้นไปแล้วเธอโอ้พระเจ้าช่วยแบบ oh my god มากอยากฟังเพลงน้องๆกันเลยจ้าเราก็เลยถือโอกาสว่าเออหลังเลิกงานจะมาชั่นเพลงน้องๆจนสุดท้ายก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมาจากน้องไอซ์จ้าคิดว่าชื่อวงน่าจะออกเสียงมาแบบนี้ถ้าออกเสียงผิดยังไงก็ขออภัยทุกคนด้วยซึ่งน้องๆก็เป็นวงจากฝั่งญี่ปุ่นจ้าน้องๆทุกคนก็คือพอไป search ดูภาพแบบว่าเออแบบ pack shot แต่ละคนเลยอย่างเงี้ยก็คือมีความแบบน่ารักจุบจิบมากๆเป็นอีกวงหนึ่งที่มีความไทยชั้นเบาๆเพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเลยน้องปล่อยกับเพลง Candy มาจริงๆแอบเข้าไปส่องในหน้าแบบว่า Official แล้วว่าน้องๆเคยมีเพลงก่อนหน้านั้นไหมอะไรยังไงเหมือนน้องจะปล่อยเพลงนี้เป็นเพลงแรกนะเพราะว่ายังไม่เห็นแบบว่าเพลงอื่นๆของน้องใน channel เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากขายของอยากอะไรยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวจะอ่านทุกคนแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปดูเพลง Candy ของน้องไอซ์เธอมาดูดีกว่าค่ะมาเลยจ้าน้องไอซ์ โอ้เปิดมาก็เป็นหัวใจเธอดูดิน่ารักมากโอ้น่ารักทำไมตะปุตะมีอย่างเงี้ยลูกคนนี้ก็น่ารักคนนี้ก็น่ารักอุ้ยน้องอยู่เท่าไหร่กันน่ะน่ารักมากน้องคนเมื่อกี้หน้าเหมือนวงแอนทีมคนนึงเลยชื่อน้องเคถ้าจำไม่ผิดนะอุ้ยคนเมื่อกี้น่ารักมากอ่ะ เนี่ยนะชอบน้องคนเสื้อฟ้าเมื่อกี้น่ารัก กับน้องเสื้อม่วง หน้าน้องมีแบบ character อะ โอ้ยน้องนี้น่ารักมากชื่ออะไร คนนี้หน้าแบบญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นจ๋าน้องเสื้อม่วงนี่น่ารักอีกคนหนึ่งที่จะบอกเฮ้ยน้องคนนี้ตาโตมาก คนนี้ก็ดี โอ้ยทุกคนอายุเท่าไหร่กันน่ะเด็กมาก น้องคนนี้หน้าเหมือนแบบ เหมือนวงแอนทีมฉันบอกเลยอะ แต่หน้าน้องมีเอกลักษณ์มากเลย น่ารัก โอ้ยมันน่ารักทุกคนอย่างเงี้ย ท่าเต้นก็มีความแบบกรุบกริบเบาๆแต่มันก็มีความแบบ แบ๊วๆว่า ถ้าเต้นมีความแบบสามารถเต้นแบบ ยกๆได้อ่ะ จังหวะเพลงมันจะมีความเหมือนตู้เกม แต่ทรงผมก็คือ เหมือนเป็นเด็กแบบมัธยมต้นอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ น่ารัก เว้ยมีความหลอนหูอยู่นะฟังรอบแรกก็เหมือนมีความรู้สึกว่าแบบติดหูแล้วอะ MV จะมีความแบบว่าขายความเป็นแบบ group shot เห็นหน้าน้องชัดๆเลยอย่างเงี้ย เป็นร้านขายโดนัทนะแต่ทุกคนถือ candy น่ารักมาก อืมน่ารัก ชุดก็มีความเป็นเหมือนแบบอืมเหมือนวินเทจแบบ eighties ป้าเป็นนักบอลนักบอลโรงเรียนอะใช่ป่ะ high school อย่างเงี้ย ยังไงอะอ๋อเขาไม่มาเหรอ อืม ถือว่าเป็นการฟังน้องครั้งแรกและเห็นหน้าน้องคนทั้งหมดเออเมื่อกี้ไม่ได้นับจำนวนกี่คนน่ะ น่าจะประมาณเจ็ดคนป้าไม่แน่ใจแต่ยังไงก็เป็นการดูน้องๆครั้งแรกที่มีความรู้สึกว่าใจฉันมีความแบบตุบตับกรุบกริบแบบเล็กๆน้อยๆเป็นความน่ารักที่แบบใสๆมากถ้าใครอยากแนะนำอยากขายของได้เลยจ้ะเพราะว่าอันนี้เป็นวงแรกเป็นแบบว่าเป็นวงแรกที่แบบว่าเป็นเออเป็นเพลงแรกที่ได้ดูของวงนี้กับเพลง Candy กับวงไอเซอร์น้องๆแต่ละคนก็คือมีความน่ารักสมวัยและเสียงแต่ละคนยังมีความรู้สึกว่ายังแบบ ยังใสอ่ะคือเสียงยังไม่มีความเป็นแบบแตกหนุ่มเลยเธอเพราะฉะนั้นก็ ถ้าใครแบบว่าชอบสายแบบว่าน่ารักน่ารักเพลงมีสไตล์แบบฟังง่ายๆ เด็กๆแบลแบลท่าเต้นแบบมีความแบบเอาแบบเต้นในชีวิตแบบเขาเรียกว่าเต้นแบบว่าพวกคอนเทนต์ในแบบว่า Reels บ้างหรือว่า YouTube Short หรือว่าจะเป็นเอ่อ TikTok อย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นเพลงที่สามารถหาท่าเต้นน่ารักน่ารักได้หรือว่าเป็นเพลงที่ประกอบแบบว่า ตอนแบบว่าเดินเล่นแบบว่าสวนสาธารณะเดินแบบว่ากินขนมหรือว่าเป็นแบบคอนเทนต์แบบว่าเออกินกินข้าวกินของหวานอย่างเงี้ยเออเพลงนี้มันก็ได้อยู่นะรู้สึกว่ามีความน่ารักอบอิ่มอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการดูน้องครั้งแรกเป็นการออเดิร์ฟแล้วกันถ้าคลิปหน้าเกิดว่าอนาคตน้องมีเพลงอื่นประมาณออกมาหรือเกิดมี step อะไรที่น่าสนใจอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาเปิดหรือมาดูอีกรอบหนึ่งแน่นอนอันนี้คือการดูครั้งแรกเป็น impression ที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบเอ๊ะกระแทกในใจเบาๆนะมีความน่ารักแต่เดี๋ยวขอไปหาชื่อเองก่อนละกันเผื่อว่าไม่มีใครมาคอมเมนต์ด้านล่างใช่ไหมเดี๋ยวฉันก็ไปหาชื่อเองก่อนว่าคนที่ฉันต้องตาต้องใจอ่ะมีใครบ้างและชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนน่าจะมีแบบว่า แฟนๆชาวไทยหรือว่ามีบ้านไทยแบบว่าแปลแปลเพลงน้องอะไรก็เดี๋ยวก็จะไปตามหาดูใน YouTube หรือ Twitter ต่อไปแน่นอนฉันก็ถ้าใครชอบแบบความน่ารักสดใสนี่เลยจ้ะดอกไอซ์สึ Candy ตอบโจทย์มากๆมี feel กลิ่นอายความเป็นแบบ ถ้าใครชอบวงเด็กๆเหมือนแบบว่าพวกแบบว่าวงวงวงซิงอย่างนี้ที่ฉันเคยตามแบบเกาหลีสมัยก่อนหรือว่าน้องดีมจากแบบฝั่งเกาหลีหรือว่าอย่างของญี่ปุ่นอย่างแบบนาวาดันชีที่แบบว่าเห็นน้องๆครั้งแรกฉันโดนตกเงี้ยก็คิดว่าวงนี้ก็เป็นวงหนึ่งที่ target อยู่ในประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าเออการการเดบิวต์ครั้งแรกของน้องครั้งนี้คิดว่าน่าจะเป็นเดบิวต์ครั้งแรกนะหวังว่าน่าจะประสบความสำเร็จและขอให้น้องๆบอกว่ามีคนฟังขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและขอให้มีคนรักน้องๆไอซ์สึมากขึ้นด้วยเธอเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราค่ะและคลิปหน้าจะ reaction เพลงอะไรหรือ reply อะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามช่องเมกเลยเธอฝากกดไลค์กด subscribe นี่ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝากน้องไอซ์สึกับเพลง Candy ด้วยไปฟังฟังฟังแชร์แชร์แชร์เพลงน้อยนะเธอบ๊ายบาย